สวัสดีค่ะ น้องหญิงนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านค่ะ ให้มาร่วมช็อปกิจกรรมของเรานะคะ ภายใต้กิจกรรมที่มีชื่อว่า OTOP Shop Online เราได้รวบรวมกับผลิตภัณฑ์และสินค้าของดีทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดสระบุรี มาไว้ในงานนี้โดยเฉพาะคัดเลือกมาแล้วว่านี่คือ The Best ที่สุดของเราเลยทีเดียวค่ะช็อปพร้อมกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งภายในงานของเราก็จะมีสินค้าให้คุณได้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้งานหัตถศิลป์งานหัตถกรรม งานฝีมือต่างๆ ต้องบอกเลยนะ วันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากจริงๆนะคะ ภายในงานของเราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้สำหรับลูกค้า พร้อมกับมีการจัดส่งฟรีในทุกรายการสั่งซื้อของคุณลูกค้าค่ะ และก็จะมีการโพสต์ลงขายในกลุ่มและเพจต่างๆของจังหวัดสระบุรี นั่นก็คือกลุ่มโอท็อปสระบุรี เรารักสระบุรี และกลุ่มรวมถึงเพจอื่นๆอีกมากมาย ยังไงฝากทุกท่านติดตามและมาร่วมช็อป รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้ง สิบสาม อำเภอที่ได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้เราได้เลือกช็อปกัน และขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่สนับสนุนและผลักดันให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น เอาละค่ะ ยังไงรอติดตามช็อปกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ